สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone, good morning, good morning ค่ะ พ่อแม่ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็สิไปซื้อของกันต่อพี่น้องค่ะ ซื้อของเข้าบ้านก่อนพี่น้องค่ะ อากาศยามมื้อเช้านี่อากาศดีขนาดพี่น้องจ้า ทุกผู้ทุกคน ได้หยังกินข้าวเช้ากันนะจ้า พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ คิดฮอดสาวบนกันบ่จ้า สาวบนคิดฮอดทุกคนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ฝากช่องบนบ้านนา Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่าน ได้โปรดมาเป็นกำลังใจให้สาวบนด้วยเนาะจ้ะเนาะ ช่วยกันมาเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้ะเด้อ โดยการกดติดตามให้และรับชมให้สาวบนด้วยนะคะเนาะ ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ตอนนี้มาทะลุสุขุมวิทแล้วค่ะพี่น้อง ค่อยๆขับรถพี่น้องค่ะ อากาศยามมื้อเช้าอากาศดีขนาดพี่น้องค่ะ รถก็อยากหลายแด่เนาะพี่น้อง เป็นยามมื้อเช้าได้ไปเฮ็ดลาเฮ็ดการกันเนาะพี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกัน ไปส่งบุตรหลานไปโรงเรียนกันแล้วเนาะพี่น้องค่ะ พัทยาตอนนี้ก็อากาศเริ่มดีพี่น้องค่ะ บ่หนาวแฮง แต่ว่าก็เย็นๆพี่น้องค่ะ พี่น้อง ร้านข้าวแกงร้านนั้น โอ้โห ลูกค้าเพิ่นหลายกันนะพี่น้องค่ะ เป็นร้านข้าวแกงเลย คิดฮอดตอนสาวบนเป็นสาววัยละอ่อนพี่น้องค่ะ 13 14 ปี <laughs> เฮ็ดงานอยู่ร้านข้าวแกงพี่น้อง เฮ็ดอยู่กับอ้ายพี่น้องค่ะ อ้ายชายแล้วก็พี่เอื้อยเนาะ แต่สมัยพี่อ้ายเพิ่นกับพี่เอื้อยเพิ่นยังอยู่นำกันอยู่เด้ตะกี้เนาะ สมัยยังน้อยพี่น้อง สู้ชีวิตสู้ซน คลิปนี้มาทักทายพี่น้องทุกผู้ทุกคนในรถนะคะเนาะ ยามมื้อเช้ารถก็สิหลายแหน่จักหน่อยกับยามมื้อแลงพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานแล้วก็ไปส่งลูกหลานไปโรงฮ่ำโรงเรียนนะ โอเคเนาะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน